มองสามเส้นเด้อพี่น้อง ดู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  งามครับ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกิเทียบกับสาวลาวใส่มองคือเก่านะพี่น้องมาเมื่อกี้เจอกับเจ้ากัดด่างมุ่นอุ้ยปุ้ยมองอันใส่มองประจำค่อย ที่มีอันใส่ประจำป่าหลายๆนะเฮ็ดมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยสองสามคนเห็นบ่ นี่แหละอันยามหนาวก็กระเจ้าย่านหนาวเนาะกระเจ้าก็บ่ค่อยหาบัดยามแล้งมาเริ่มฮ้อนเนี่ยบ่คนน่ะจักมาแต่ไสแบบนี้ เต็มอยู่ลุ่มมันก็มองแต่เบียวใส่ก็มีคนหนึงใส่อีแหละโอ้ยปัญญาทีก็เลยเห็นบ่นี่กูกูแพกหลาย เขาก็กระด่างหากระเมื่อสองคนเมื่อกี้นี่กันนะ เพราะว่าอันก็จะมาแต่เว้นเนาะเฮาก็มายามมื้อแลงใส่แล้วก็ยามมื้ออื่นนะเฮาก็มายามมื้อแลงอยู่แล้วล่ะ เอ้ามันสิเหลือถึงเฮาบ่บุกป่านี่ก็ได้มุ่นอุ้ยปุ้ย เออมองคอยใส่ประจำก็มีคนใส่ละก็เป็นหยังเฮาก็ยับขึ้นมาถึงนี่แหละพี่น้อง ปั่นกันหาอยู่หากินคือว่าแหละไป พี่น้องใส่มองสามเซนก่อนเนาะเอาเจ้าที่เจ้าทางผู้ย่าตายายขอหาอยู่หากินเนี่ยเด้อมันหมาน มองประจำเพิ่นก็ใส่ ใส่ก่อนเลย ใส่มองไม้เฮากะ อันชุดกันน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องชุดนักบิน แต่แต่กล้องก็ใส่คือกันผู้ละอัน ใส่คือกันนั่นแหละพี่น้อง มันก็ กันปีงกันหยัง ได้ น้ำอยู่น้ำพื้นเนาะ เทื่อเหยียบน้ำนู่นนี่นั่น ก็บ่เปียกพร้อม มะกอก ใบไม้หลายหลายพี่น้องเว้ยก็เจ้ากวนน้ำ ใบไม้เลยหลาย ป่าคือ <laughs> คือเงียบซิมอยู่ <laughs> มันตื้นสองเท่านั้น วานแห เป็นแล่นเป็นลีจ้ะเด้อ เอ้าลืมอัน <laughs> ลืม อุปกรณ์ชูชีพ <laughs> โอ้กระยามันดอก น้ำมันบ่ลึก นี่มองสามเส้นครึ่งแล้วเด้อพี่น้อง มันใส่แล้วล่ะ ยากจังใดใบไม้หลายแท้ ใบไม้เกาะน้ำมองนี่ป่ามันนั่นเห็น บ่อยากมาไกล อืม <laughs> บ่ทันคำนั้นมันมาหอน <laughs> อหย่างเนาะมันนี่อ่ะใช่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอันจะได้ปลาสูตรติดมองสามเซนครึ่งยกขึ้นหลุดจอยโอ้ตัวบักใหญ่ไม่รู้โอ้โหมันหากระติดถ้าจะเพียวปล่อยไว้ถ้าเพียวบ่ไปยุ่งมันกระติดอันติดแน่นกว่านี้ดอกโอ้ยเสียดายก็ยังยกเบิ่งเนาะว่าป่ายังติดแม่นบ่อืมไปพี่น้องเมื่อเมื่อจะมาลุ้นกันจักสิจังไดเด้อป่าเป็นเงียบๆอันเขาตึกแห่เขากวนน้ำขนาดเลยมื้อนี้นะหลายคนอืมมองที่ใส่ประจำก็เจ้าก็ใส่มองหันที่ใส่ประจำนะป่ามันหลาย <laughs> ตรงนี้กับจักจังไดบ่มั่นใจไปเมื่อปะนี่เด้อพี่น้องมื้อนี้พายามมองน้ำก็ขุ่นขนาดสองพ่อใหญ่นั้นเฮ็ดเมื่อวานนี้ <laughs> มุ่นอุ้ยปุ้ยเบิดจักสิจักไดละป่าค่อยได้มันมันควรหนีดีฟอบ่แล้ว <laughs> มารุ่นมารุ่นมาชมกันมองสามเส้นเด้อพี่น้องดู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 งามคักปานอานปลาบู <laughs> หมานปลาบูอีแล้วปลาบูมองสามเส้นนั่นเม็ดปลาบูจังไดล่ะขึ้นโล่งเลยมีแต่ตอนตัวแรกเฮ้ยหาก็จะมาเจอโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าอย่ามันหลุดคือคือเมื่อวานก็มันหากระติดไปยกมันก็ไปอ้อยต้อยไปจ้อยมัมอู้พี่พอดีอันเอ็ดอันปลาแห้งพอดีพอดีปลานี่ใส่แพร่ปลาเอ็ดปลาแห้งนี่อีกตัวอู้อู้จังได้ล่ะมีแต่ปลาตองแท้พี่น้อง ปลาก็ห่างๆพี่น้องเอ้ยห่างคัก ช่วงอันพุ่นนะทางลุ่มที่ว่าจะเพียวว่าอันมองใส่จะเพียวประจำนะทางพุ่นน่ะมันมีปลาที่เขาใส่เมื่อวาน เขาพัดใส่และก็เลยบ่อยากไปใส่อัน กวนเขาก็เลยปล่อยเขาใส่นะ ทางเทิงนี้รู้สึกว่าปลามันบ่ค่อยมีปานใดมันจะไปอยู่ทางลุ่มทางลุ่มนะต้วมตามต้วมตามดีแท้ปลาถ้าจะเพียวใส่กันบ่ล่าสุดนะถึกดีดี มันอยู่มันอยู่เป็นม่องเนาะปลาก็ได้ก็บ่ได้อยู่ทุกม่อง เป็นห่างๆ <laughs> แต่ก็ได้อยู่แต่ห่าง พี่น้องมองสามเส้นอันนี้ เออสามเส้นครึ่ง สามเส้นนะกู้แล้วล่ะ ตัวแรกแห้งหมาน <laughs> หมานหมาน <laughs> จังได้ละหัวหน้า สองเสี้ยว สองตัว ปลาขาวมุ่น แม่นเนาะ พี่น้องเนื้อหลายๆดอกปลาอันนี้นะ อ้วนๆ มาพี่น้อง อันนี้ก็สามเส้น ครึ่ง ครึ่งหนึ่งอ่ะ ปลาคอปลอบใจ <laughs> เขากวนคักพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่นะเขากัดด่างโอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย ป่าหวาย มันก็หนีไปทางใดละบ่จัก ป่าบ่ค่อยหลายทางเทิง ทางลุ่มนะป่าหลายที่เขาใส่แบบได้หลายๆ <laughs> ปลาคออีกแล้วพี่น้อง ได้ <laughs> ปลาคอสองตัวกูมาเอ้ยเห็นบาป อืม <laughs> ปลาคอสองตัว อันมองตัวนี้แหละเมื่อวานนี้ที่ประสูติติดนะ มันหลุดนะ สิมาเย่บ่พุ แล้วเลยแล้วเบิ่ง เกาะเกาะไม้ มักหอยจูบก็ได้ แป๊วแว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 ว พี่น้องมึงป่ามือนี้ ห่างๆอันนี้มองสามเซนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าห่างเนาะทำใส่แต่เทื่อก็ได้หลายมันบ่มองอัน สามเซนครึ่งแม่นบ่พี่น้องตัวนี้ก็สามตัวครึ่งหนึ่งนี่ก็ได้สามตัวตัวอันครึ่งหนึ่งนี่ก็ได้สามตัว <laughs> มองใหญ่บ่ได้จักตัวพี่น้องในประวัติศาสตร์บ่ที่ใส่มาเท่านี้ได้น้อยที่สุด สะเพียวคิดแล้วเห็นกับเจ้าอันกันด่างเขาอันว่านแหเมื่อวานนี่มุ่นอุ้ยปุ้ยมุ่นทั้งมุ่นแบบพี่น้องสามสี่คนคนใส่มองกะเขาก็ใส่รัดหน้ารัดหลังเออ คนหากินหลายเมื่อวานนี่แล้วก็อัน มองที่จะเพียวเคยใส่ประจำที่ได้หลายๆหังกะโบ อันนั้น บ่ได้ใส่กับเจ้าใส่สะเพียวก็เลยว่าใส่ทั้งเทิงป่าก็เป็นเงียบๆมิดซิมเลยได้เมื่อวานนี้สะเพียวก็คิดอยู่แล้วว่าเออมันต้อง บ่ได้แหละ แม่นอีหลีเพราะว่าเขากวนน้ำแห้งเมื่อวานนี้นะสองเท่านะกวนถ้ากวนว่าบ่หมดดอกปลาแต่มันย่านเนาะมาพี่น้องมาปลดก็พอได้อยู่ได้กินได้กินนั้นคาบหนึงอยู่แล้วล่ะเอาปลาเก่าก็ยังอยู่ดอกหวะมาปลดละหาส้นมองก่อนส้นมองอยู่ไหนพี่น้องมาเบิ่งผลประกอบการเฮา <laughs> กะละมังน้อยกะละมังคือน้อยแท้แต่แต่เถื่อกะละมังใหญ่ๆแม่นบ่เออเทื่อนี้มันได้แต่มองสามเซนหั้นนะพี่น้องมองอันสามเซนครึ่งก็ได้มาหกโตนึง <laughs> อ่าครึ่งครึ่งละสามโตมองใหญ่แห้งแล้วเลยมิดจอยเออคือว่าล่ะเขากวนน้ำแห้งพี่น้องมันบ่เบิดดอกปลานะสิมีคนว่าปลาเบิดบ่เบิดพี่น้องปลามันหลายแต่ว่าเขากวนถ้ามองใดมันกวนน้ำหน่อยก็คือแบบเอออย่าใส่เถอะนะแต่สะเพียวได้ไปแล้วเมื่อวานมันอ่าได้ไปแล้วเขาก็ใส่หั้นนั้นพี่น้องแต่ก็ได้กินคือเก่าหั่นแหละบ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้น้อยหั่นแหละเอ้ามื้อหน้าก็แจ้งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็คือสิคู่แข่งหลายอยู่ดอกเพราะว่ามันฮ้อนเขาก็เล่นน้ำขนาดคนก็ได้เออหากินบุบบั่มบุบบั่มผู้ใดกะฮะพอกันใหม่คลิปหน้าว่าเอ๊ะเมนูใดนะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี